ตอนที่1จักรพรรดิสวรรค์ อูตี้ นิกายเอียนหยาน เอ๊ะ นี่มัน ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ คนคนนี้คือเฉินเฟิง ลูกศิษย์ของอัจฉริยะหยานชิงหยู แต่ทั้งหมดนั่นก็จบลงแล้ว เพราะว่าอาจารย์ของเขาหยานชิงหยูนั้นถูกชายลึกลับลอบโจมตีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ไม่สามารถรักษาได้และฟื้นฟู สุดท้ายเขาก็ตายไป แต่ว่าก็ผ่านมา5 ปีแล้วนะ ที่เฉินเฟิงนั้นถูกทิ้งไว้อยู่คนเดียว หยานชิงหยูเคยถูกเรียกว่าปรมาจารย์สินะ ลูกศิษย์ของเขาเฉินเฟิง ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ฮ่าตรงกันข้ามเลยล่ะ เฉินเฟิงนั้นถ้าจะบอกว่าเป็นอัจฉริยะก็คงเป็นอัจฉริยะในความห่วยมากกว่าสิ เขานั้นฝึกฝนมามากกว่า10 ปี แต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย นี่แหละที่เป็นสาเหตุที่เฉินเฟิงและอาจารย์ของเขาถูกเรียกว่าขยะน่ะ หลังจากที่ได้รับความอัปยศ ตลอดมา10 ปีนี้ วันหนึ่งฉันจะทำให้พวกแกทุกคนต้องก้มหัวเคารพฉันและอาจารย์ของฉัน โอ้ พูดได้ดีนี่ หลังจากพายุผ่านไปท้องฟ้าย่อมสดใสเสมอ หลังจากที่นายผ่านเรื่องอันเลวร้ายมาถึงเวลาแห่งการโต้กลับของนายแล้ว เพื่อทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรเป็นของนายกลับมา เฉินเฟิง อาจารย์นั้นได้นำสมบัติสวรรค์เพื่อจะมาช่วยเธอ แต่เธอนั้นต้องรับมันไว้นะ เพราะเธอต้องทนกับความเจ็บปวดอันมหาศาลเหมือนกับตายทั้งเป็น ข้าจะรับมันไว้เอง เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ตอนที่2จักรพรรดิสวรรค์อูตี้ เฉินเฟิง ศิษย์หยานหนิงยู่ อายุ16 เมื่อ5 ปีก่อน ชีวิตของข้ามาถึงนี่ได้ก็คุ้มแล้วล่ะ ได้ต่อสู้ ได้แก้แค้นกับศัตรูเก่งๆมากมาย ทั้งหมดนี่มันสนุกมากจริงๆ ถึงเวลาที่ข้าจะต้องได้อยู่อย่างสงบสักที เฉินเฟิง ฟังอาจารย์นะ หลังจากที่ฉันตายไปแล้ว เธอจะต้องเป็นคนที่จัดการเรื่องศพของอาจารย์ แต่หลังจากนี้5 ปี เธอต้องขุดหลุมศพของอาจารย์ ขุดมันเข้าใจไหม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันอยากจะบอกกับเธออยู่ข้างในนั้น ไม่พบกันนานเลยนะครับอาจารย์ อาจารย์ท่านจะรู้หรือไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นมาหาท่านและยังพูดว่า อาจารย์ อาจารย์ หุบปาก อะไรกันเจ้าเด็กคนนี้ เส้นลมปราณถูกสกัด และจุดตันเถียนก็ยังแตกยับอีก แกนี่มันขยะดีจริงๆเลย อาจารย์ที่โง่เง่าก็ต้องได้แค่ลูกศิษย์ขยะขยะเท่านั้นแหละ พวกแกสองคนนี่เหมาะสมกันดีจังเลยนะ อาจารย์ ท่านไม่ควรจะโดนดูถูกเหยียดหยามเช่นนี้ สักวันหนึ่งฉันจะต้องทำให้หลานหยูเวี่ยเสียใจกับสิ่งที่มันได้ทำลงไป ท่านอาจารย์ นี่ก็ผ่านไป5 ปีแล้ว ผมจะขุดหลุมศพนี้ขึ้นมาตามความต้องการของท่านอาจารย์เอง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย นี่มันคือ นี่มันมังกรสีทองนี่ เฮ้ย นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว เจ้านี่มันต้องเป็นเลือดมังกรแน่ เอ้า แล้วเลือดมังกรมันหายไปไหนล่ะ ความเจ็บปวดนี่มัน เลือดมังกรมันเข้ามาอยู่ในร่างกายของเราแล้ว มันกำลังช่วยฟื้นฟูร่างกายของเรา นี่มันมหัศจรรย์มาก อย่า เส้นลมปราณที่ถูกสกัดจุดตันเถียนของฉันกำลังถูกซ่อมแซม และตอนนี้พลังของฉันแข็งแกร่งขึ้น มากกว่า เดิม 3 เท่า
Always do it on my own, so I gotta get through it.
ตอนนี้ ข้าเฉิ
And the only thing I know is to love what I'm doing.
นเฟิงไม่ใช่ ขยะอีกต่อไปแล้ว
Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh Able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, 'cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, 'cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun, shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, always do it on my own, so I gotta get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing, never give up, never slow, till I finally prove it, never listen to the no's, I just wanna keep moving, yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah, everything I do, I'm just being genuine, yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.